ขอวันทาคลาน้อง เป็นน้องพี่ผู้มาสองผู้มาลองถ้าฟังเลือ กราบเวทีผู้ปาดเปื้อ ผู้อาจารย์ผู้มาสู่คำยำว่าก่อน อย่าให้เกิดทุกคนตอนนางเอ้ยก่อนจา พัฒนาผลงานผ่านมาให้ดียิ่ง ให้คณิงน้ำนองสุจิตานังจากคนแน่ ลูกหลานเจ้าละเด้อแม่ น้ำคำผุนต่อถ่ายพนไม้ไว้ให้จื้อจำออกมาล้ำอีกซ้ำให้ทันยุคทันสมัย ให้ถึงใจเป็นแฟนโซเชียต่อฉันบ้าง ทันเสียงจางว่างบทเล่น บ่ทันเป็นอภัยแน่ ลูกหลานเจ้า น้อแท้แท้ ให้สู้คำ อย่านายสั่ง โอ้ย เป็นแฟนเอ่ย
สิ่งขอเนื้อพี่น้องในนามเรื่องของผม รสนิยมคนฟังต่างกันสมัยนี้ นามผมเองก็คือราชาสิงขร ซึ่งเป็นกษัตริย์ครอบครองนครแสนวีเป็นเวลาหลายปีมาเลย มเหสีให้ในนามว่าเพ็ญนภา
ขอถวายบังคมเพคะเสด็จพี
ความสุขจะมีแก่เจ้าพน้องนางของพี่ เวลาเจ้ารถราชธิดา นั่นก็คือบุญชู พวงชมพูและก็พวงผักกา
บุญชู ขอถวายบังคมพระยาค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
พวงชมพูถวายบังคมเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่พวงประกาศถวายบังคมเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ความสุขจงมีแก่ลูกของพ่อทั้งสามเสนาอามาตย์สนมทุกคน อะไร เมื่อนี้ขึ้นมาพร้อมหน้าพร้อมตากันก็ดีแล้วลูก มือเศร้านี้มีทหารขึ้นเข้าเฝ้าพ่อกับแม่ว่า บ้านเมืองของเรา เกิดภัยพิบัติอย่างร้ายแรง พ่อกับแม่เอง อยากให้บุญจู พวงชมพูและกับพวงประกาศออกไปเยี่ยมราษฎรแทนพ่อกับแม่ บุญจูสิว่าจะไหนลูก
ถ้าเป็นเรื่องนี้แล้วก็ เสด็จพ่อเสด็จแม่ทรงสบายพระทัยเลยพระยาค่ะ บุญชู พร้อมทั้งอามาตย์ไทยคุณทั้งหลาย สิออกไปเยี่ยมราษฎรแทนเสด็จพ่อเสด็จแม่เองพระยาค่ะ
ดีแล้วลูก
พวงชมพู่พวงพกาลูกหลาไปน้ำกันเด้อลูกเด้อ
เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะพวงชมพู่กับน้องพวงพกานะบ่ไปเด็ดขาดนะเพคะเสด็จแม่มื้อนี้นะ
บ่ไปแล้วลูกที่ไปใส่ละลูก
นี่เสด็จแม่พวงกับน้องนี่นัดหมายกันไว้แล้ว
นัดหมายกันอีกแล้ว
ว่าสิไปหาออกทองออกเที่ยวในท้องตลาดพุ่นละเพคะ
แม่ว่าเว้นจังมือนะลูกมือว่านก็ไปเที่ยวแล้ว
เสด็จแม่เว้นจังมือจังไหนล่ะเพคะพวงชมพู่กับน้องน่ะเคยออกไปเยี่ยมเยียนเพคะประชานาราชตั้งหลายเทื่อแล้วนะเพคะเสด็จแม่
มันเป็นยังไงล่ะลูกบอกให้พ่อกับแม่ฟังมึงดู
เสด็จแม่ ตอนที่พวงชมพู่ออกไปเยี่ยมเยียนเพคะประชานาราชนะพวงชมพู่นะเมื่อยก็เมื่อย
มันก็ธรรมดาล่ะลูก
ฮ้อนก็ฮ้อน
อดทนเอาลูกเอ้ย
ที่สำคัญนะเพคะเสด็จแม่เพคะ
ไปลูก
พวงชมพู่นะ คานกับคานนะเพคะ
ฮะ พวงชมพู่เจ้าได้เข้าจังสั่นนะลูกฮะ
เอากับคานไหมเพคะเสด็จพ่อ
โอ้ย ลูกแม่เอ้ยเป็นอย่างยังค่อยเบาจังสันเดี๋ยวนี้ เฮาเป็นแนวนำเสือกษัตตาพญาใหญ่ แม่นสิทำกันไหนให้เจ้าคิดทีทวนสาแล้วจังค่อยทำแต่สะเบาจังสันเด้อลูกฮ้อนก็ต้องอดทนเมื่อยก็ต้องอดทนสันตัวลูก
เสด็จแม่จังไดจังใดพวงชมพู่กับน้องนี่ก็บ่ไปเด็ดค่ะ
ยืนยันคำเดียวว่าบ่ไป
ยืนยันนางยันว่าบ่ไปเลยเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะก่อนที่สิให้พวงชมพู่กับน้องเนี่ยออกไปเยี่ยมเยียนไผ่ฝ่าประชานาราชเป็นอย่างเสด็จพ่อกับเสด็จแม่นะคือบ่เหลียวเบิ่งการแต่งเนื้อแต่งตัวของพวงชมพู่เบิ่งก่อนดูดูเพคะ
มันมีอย่างละลูก พ่อกับแม่ก็เรียกกับซ่อมือสุมือสุวินมันก็คือเก่าแต่งคือเก่าได้พอว่า
โอ้ยเสด็จพ่อบ่คือเก่าดอกเพคะให้เลี้ยวว่ามือนี่เป็นพิเศษให้เลี้ยวว่าพวงชมพู่กับน้องน่ะสวยบ่เพคะ
โอ้ยเนาะ ลูกสาวของพ่อทั้งสองสวยที่สุดนะลูก
สวยที่สุด
แม่นะลูก
ถ้าเกิดว่าสวยที่สุดแล้วงามบ่ล่ะเพคะ
ทั้งสวยทั้งงามนะลูกอ่ะ
ทั้งสวยทั้งงามเสด็จพ่อเสด็จแม่ในเมื่อว่าพวงชมพู่นี่ทั้งสวยทั้งงามแล้วพวงชมพู่นี่ ใหญ่เป็นสาวไปล่ะเพคะ
ลูกพวงเอ้ยหาแต่แนวมาถามพ่อกับแม่นะลูก ลูกสาวของแม่ทั้งสองคนน่ะ ใหญ่เป็นสาวเจนเทินเราได้ลูก
ใหญ่เป็นสาวจนเทินแล้ว
แม่แล้วลูก
แม่นแล้วพะยาค่ะเก้ากระหม่อมคิดและพิจารณาเบิ่งแล้วว่าองค์หญิงพวงชมพู่นี่ใหญ่เอดเปียดอาดบาดนู่นโกโก้เลยพะยาค่ะ
อีหยังนุ่นโจโก
หน้าผากองค์หญิงพะยาค่ะ
โอ้หน้าผาก
นี่เสด็จแม่มาพะยาค่ะ
แม่มาหลายเสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ นี่บอกว่าพวงชมพู่กับน้องนะทั้งสวยทั้งงามทั้งใหญ่เป็นสาวแล้วล่ะก็เสด็จพ่อกับเสด็จแม่นะ คือบ่หาผัวให้เนี่ยเพคะ
ว่าไปอีก
เอ้าเสด็จแม่เพคะพวงชมพู่น่ะคิดดีแล้วเมื่อคืนก็นอนฝันพวงชมพู่ว่าพวงชมพู่น่ะอยากได้ผัวหลา ยหลายเพคะ
เศร้าเศร้าลูกจะเบาจังสั่นอยากอายพี่น้องผู้เพิ่นนั่งฟังในเป็นหยังหั่นน่ะ
เสด็จแม่สิมาอายผู้ใดอันนั้นกับพี่น้องอันนี้กับพี่น้องนะเพคะ
พวงชมพู่ อย่าว่าจะสิ่งอีกจักเถื่อเด้อลูก เป็นถึงลูกเจ้าฝ่ามหากษัตริย์ คนหูไปหอดใสอายไปถึงนั่น ถึงเวลาไหนก็เสด็จออกไปลูก
เสด็จพ่อว่าเจ้าวันนี้เสด็จพ่อสิมาหาพ่อให้พวงชมพู่เป็นบ่เพคะ
จังไหนมันก็ได้อยู่เลย พวงชมพู่ ให้เจ้าน่ะฟังแม่จะบ่ดีๆนะลูกนะ
ลูกพวงเอ้ยเจ้านั้นมีครูหมายตั้งแต่น้อยๆพุ่นเด้ลูก
คู่หมาย
แม่นแล้วลูก
คู่หมายหมายความว่าจังไดล่ะเพคะเสด็จแม่
คือจังซี่เด้ลูกเสี่ยวหักเสี่ยวแพงของพ่อเจ้านั่นเพิ่นเคยสัญญากันไว้กับพ่อกับแม่นี่ว่าผู้ใดมีลูกชายผู้ใดมีลูกสาวเป็นเสี่ยวกันเป็นดองด้วย เพิ่นมีลูกชายเด้ลูก
มีลูกชาย
แม่นแล้วลูก ถึงเวลาอันสมควรเพิ่นก็สิมาสู่ขอลูกพ่วงของแม่ดอกลูก
ในผัวแท้ๆเลย
เสด็จแม่ ว่าเจ้าวันนี้พวงชมพู่มีคู่หมันคู่หมาย
แม่นแล้วลูก
พวงชมพู่นะเป็นตะได้ผัวแท้แน่นอนแม่นบ่เพคะ
จังไดลูกสาวของแม่นี่ก็ได้แน่นอนลูกใจเย็นๆไว้ลูก
เสด็จพ่อเสด็จแม่เจ้าสนันพวงชมพู่บ่ไปเที่ยวแล้วนะเพคะ
ดีแล้วล่ะลูก
แต่ว่า
แต่อีกแต่หยังลูก
พวงชมพู่นะจะไปคาสีจวีวันไปอาบน้ำซอยคิ้วจักหน่อยนะเพคะ
ว่าลูกสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเอาที่ลูกสบายใจกันแล้วกันนะลูกนะ
ขอพระทัยเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
อ๋อเดี๋ยวเราก่อนเสด็จพ่อเสด็จแม่พะยะค่ะ
อ้าวเป็นยังไงบ้านแขก
เราก็มาพอเนี่ยหน่อยพะยะค่ะ
สิเอาอย่างบอกพ่อกับแม่ฟังมึงกันนะ
ในเมื่อองค์หญิงพวงชมพู่อยากได้ผัวก็มองกะคิดแล้วคิดอีกมาล่ำแถวอำเภอพุทธบาทแถวสระบุรีนี่เห็นผู้ชายนี่รอก็มองเปลี่ยนใจละพะยะค่ะ
เปลี่ยนใจ
เพียงใจเป็นจังไดบ้าน
เราก็มองก็อยากได้ผัวคือองค์หญิงพวงชมพู่กันเพคะ
โอ้ ยสร้างว่าเถอะ
จะไม่อยากได้ผัวอะไรมาแท้ตัวเองเป็นผู้ชาย
โอ้ก็ฉันก็เปลี่ยนใจเนาะ
อารมณ์ดีนะเจ้าตะแขกตั้งแต่สาวพยาบาลขอนแก่นขอคืนดีนี่โอ้โห ความเมานี่โอ้โหมากเลยนะอามาตย์แขกนะ
ใช่แล้วไหมคะ
ข้าพเจ้าสดใสพะยะค่ะ
ผู้สูงว่าสวนหน้าสวนตาแล้ว
เอาล่ะลูกหลาไป แยกแยกตามหน้าที่ที่พ่อสั่งนะลูกพวกจะพูดกับพ่อผักกาดขึ้นกัน ท่านว่าพยายามลาสดอนมาอายกับผ้ากันไปทำสวยทำงามอาบน้ำสวยขิ้งล่อรับขันหมากนะลูกนะ
เพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ไปลูกไป
เป็นหมอลำมานาจอ ติดตามต่อบ่มีถอย ยังละคอยทีมงานทั่วอีสานคอยเชียร์ยอง เปรียบคือทองคำแก้ว แววดินอันล้ำค่า ฝากพี่น้องศรัทธา ผู้มหาว่าจ้างบ่มี ห่าง คณะลำคำผุนมาอีกซ้ำผลงานใหม่นำเสนอ อย่าลืมเนื้อแฟนอาจารย์ถ้ามีงานให้ไปจ้าง พวกลูกหลานยังคอยสั่งรวมทีมงานวงใหญ่ เลขพัทลธิดาเด้อแม่ใหญ่ จำได้บ่พี่น้องเสียงลำลองยังมวนยิน กาลสินธุ์บ่ บ้านสถานที่ละบ่เคยโน คำม่วงเฮามองเคยพักแต่ยังเป็นเด็กน้อย ยังรอคอยเป็นไกลไกล แฟนพี่น้องชาวไทยมาคอยอุ้มชู แน่ อยากได้ไปเป็นพ่อแม่ติดตามมา ว่าทาง เอาไปไว้ ถ้าซอยงาน พี่น้องเอ้ย
ไป ขอเสียงสาวชุดดำจังหวัดสระบุรีได้แล้ว
หากพบน้องเป็นประจำผู้สาวชุดดำถือสะพานแดง เมื่อตะวันสิ้นแสงนั่งจองตำแหน่งโต๊ะกลางเวที ฟังเพลงนอกบ้านจนติด ปล่อยชีวิตเต้นตามดนตรี เบื้องหลังที่น้องเป็นแบบนี้เขาบอกว่ามีคนทำช้ำใจ สไตล์ออกแสงแรงริงทำเพื่อชีวิตเล่นเพลงฟรีสไตล์ สตริงลูกทุ่งหมอลำโบรักสีดำต่อด้วยคุณลำไย มอเตอร์ไซค์ห้างเบิ้ลเข้าไปรักเขาทำไมจบด้วยน้ำตาหมดแดง ลอยดองแดงละออกเพลงดีดดอง ดีดดองละดีดดอดีดดองเต้นย่องแถวหน้าห้านบ่เคยย่านผู้อื่นเห็นเต้นล่าเต้นเสียงเซลผ่านเวทีห้องขอน้ำดนตรีว่าอยากฟังเพลงสู้ ทั้งที่รู้ทั้งรู้ว่าเขามีเจ้าของ แต่หัวใจมันร่ำร้ ไม่รู้จะห้ามอย่างไร เสียงเพลงบรรยายเรื่องราวแอบหักผัวเขาเจ้าคือสุดใจบอกว่าเข้ากับชีวิตคอยลายไอ้จึงเข้าใจความเป็นมา คนดี ปีสองผัวในคนสวนกับที ปีสองผัวในคนสวนกับทีชีวิตแป้งเสียงที่เป็นแนวนี้แต่โดนอายอยากคนหาบอนเธอวัดที่หนทางสีดำมันยางลงทางแจ้ง หัวใจเจ้า อายขอเป็นคนเติม อยากสิพาน้องเริ่มเข้าสู่ชีวิตงามอิจฉาผู้สาวชุดดำมานั่งฟังลำกับอายยามบุญมานั่งฟังลำกับอายยามบุญ มีอย่างวุ่นอยู่ในใจบอกพี่มีอย่างวุ่นอยู่ในใจบอกพี่เศร้าเป็นเมียเสียงลี่เป็นแฟนพี่พาเผยเศร้าคือเจยมาสดใสตัวเองหันมานอนฟังเพลง อยู่เดินสานนอนเฮียงอาย
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะขอบคุณพี่แนนขอบคุณพี่นุ๊กด้วยนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะจุ๊บจุ๊บ
แฟนของฉันเป็นคนสีแปลกๆหน้ามันแขกตาหักลงผมยาวผิวพรรณนอกเป็นสีขาวๆความสูงความยาว180พอดี คนกลางร่างเพียวอารมณ์ตรงใจเส้นทอง10 บาทพอดี ดูอย่างไรเขาก็มีราศี25พอดีอายุพอประมาณวันแรกไปเจอกันที่บ้านเขามาในงานเขาภาษาน้อง บรรยากาศทำให้สองสาวสองสบตายืนมองเขาจับกล้องถ่ายเอา จากนั้นเขาก็ควงเข้ามาจีบฉันว่าเขาเรียบไปบ้านใครนะ เห็นพ่อแม่เขาก็บอกสงสารเขามีการงานอยู่ที่กทม ความเร็วจอดสิมาขอตั้งหลายเทือความเร็วจอดสิมาขอตั้งหลายเทือซึ่งพ่อแม่พวกเสือก็ว่าเมื่อเสียใจ จนว่าได้มาเที่ยวงานใหม่เพราะมันก็เพื่อใจและปล่อยเขาลงเรือ เขาชมเล่นในหัวเต้นตัวเขา เขาชมเล่นในหัวเต้นตัวเขาลูกเขาทำคนนี้เดี๋ยวนี้ผ่านกายจนว่าได้เวลารวมที่สาเมื่อถึงยามเมื่อ ก็จอดมาเออ นั่งก็เพียงมองจับจนตีห้า
มาเช็ดหน้าซับน้ำตาจนเปียกมือแฟนจะนอนจะมารับตอนกลางคืนตะวันขึ้นห้องตกลง6 โมงตรง รถเก๋งเขาไม่มีทางออกจอดข้างนอกต้นสลับเกือบไม่ไหว จะคิดแต่ละเงินแหลกทางของไป ทางที่ไหนก็ไม่มี แล้วจนลงตาละพอคนซาจนลงห้องตาละพอคนซาน้ำตาไหลอาบหน้ามองหน้าผู้บ่าวรถใครสิช่วยออกมาโดยสารตาละพองมา ลงนอนมือไป อายแข็งคงละสมกันมาโหมาน้องแฟนผู้โกก็โซถึงสำแววเห็นหูแววน้ำหอมอยู่ทางใดเอามาทิ้งงานใหม่ ได้กองใจ น้องคืนบานเด้อ ขอบคุณของรางวัลจากพี่เหมียวนะคะขอบคุณ